ส่วนนี้สีขาวก็มีพี่น้อง พุ่น พุ่นส่วนหนึ่งสีม่วง พุ่น ยอดฮอบ ส่วนนี้สีขาว โอ้แต่มันอยู่ข้างสระน้ำ มันคืออั่น มันคือบ่อั่น อวบปานใดบ่คืออยู่ในป่าเนาะ มันบ่ได้อยู่หุ่มเนาะ เฮาบายเบิ่งจั่งซี้เป็นหยาหยาพี่น้อง แต่ว่าไปลวกแล้วบ่หยาเดะ ไม่หยาไม่หยา พี่น้องจ๋า ยอดฮอป เก็บยอดฮอปอีกแล้วข้างสระน้ำ ไม้หยังเหลงเงอยู่นี่ มาเบิ่งสีม่วงกันชัดๆ สำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างแดนไม่รู้จักยอดฮอปเนาะ มันจะเป็นจั่งซี้ อันนี้เครือมันนี่ นี่เครือมัน เป็นจั่งซี้ยอดอ่อนๆ ช่วงนี้ล่ะฟ้าวเก็บปีละเที่ยพี่น้องปีละเที่ย แก่แล้วก็กินบ่ได้ อืม อันนี้ยอดฮอปสีม่วง ข้างสระน้ำอีกแล้ว เก็บยอดฮอปสีม่วง ข้างสระน้ำ ความแตกต่างสีเขียวกับสีม่วง แต่กินได้ เพียงแต่ว่ามันคนละสีซื่อๆ อืม มันผสมกันสีม่วงกับสีเขียวผสมกันพี่น้อง เก็บยอดฮอปสีผสม สีม่วงสีเขียว อยู่ที่เดียวกัน แซ่บพี่น้องไปผัด ผัดก็แซ่บ ปลายูเอาไปผัดเนาะ ข่อยมีแต่ลวก ข่อยแซ่บลวก <laughs> สิได้ลองผัดกับคือปลายุอยู่ ปลายุเยอรมัน มันกำลังปรุงงามๆจ้ะนี่ ออกใหม่ๆเบิ่งยอดโอหลัวพี่น้อง บรรยากาศก็เขียวชอุ่มพุ่มไสวแล้ว มีแฮงเก็บเก็บไปพี่น้อง ยอดอั่นคือตำลึงก็มี เอาแต่ยอดยอดอ่อนอ่อนมันแซ่บ แม่นเบิดนี่พี่น้อง อ่าวนี่แม่นเบิดเลยนี่ เห็นบ่ มันสิอยู่ขอบสระก็มีในป่าก็มี ลักษณะนี้เป็นจั่งซี้พี่น้อง เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ แบกถุงมาพร้อมนี่มาเก็บยอดฮอป ยอดฮอปผสมแบบสีขาวสีม่วง ผสมกัน อันนี้เคียฮอปเบิดนี่ เฮาบายเบิ่งมันสิหยาหยาคือหญ้ากับแก้ แต่เวลาเรามากินมันบ่หยา เราไปลวกแล้วมันออกรสชาติจั่งใดติ หวานหวาน หวานมัน รสชาติสำหรับข้อยว่าเดะนี่หวานมัน นี่ นี่ สิได้เต็มถุงบ่ เอาไปฝากหมู่นำ ให้หมู่ซิม หมู่ว่าบ่เคยซิมจักเที่ยพะนะ ก็เลยถามว่าซิมบ่ เพิ่นว่าสิซิมอยู่ ไปลวก สำหรับคนมักผักเด้พี่น้อง ผู้ใดมักกินผัก จะอร่อยเนาะ มักกินผัก อาหารก็คือกับป่นกับแจ่วไปจั่งซี้ ผักธรรมชาติ วิตามินดี ขาวแล้วก็ม่วง อันนี้ขาว พู้นน่ะแม่นเบิดเลยพี่น้องนั่น พู้นสีม่วงอยู่สวนพู้น ข้อยไปได้บ่ เดี๋ยวต้องแอบแอบไปทางพู้น พาไปเบิ่งสีม่วงอยู่สวนพู้น สีม่วงสีขาวได้หมดล่ะ แซ่บหมด แม่นเบิดเนี่ยพี่น้อง แต่มันขึ้นอยู่กับตำแย มันขึ้นอยู่กับป่าตำแย อันนี้ อันนี้คือหญ้ากับแก้ ผักกับแก้นี่ อุ้ย นี่ยอดหนึ่ง ต้องเอาแบบมันป่งใหม่ๆนี่ อันนี้ก็อั่วรั่ว แม่นเบิดเด้อ พู้นน่ะสีม่วงหลาย เดี๋ยวข้อยพาพี่น้องลงไปใกล้ๆสีม่วงก่อนเด้อ อืม จ่ายนี่ เคียมันเป็นจั่งซี้ เคียฮอบนี่ ใบมันสิเป็นแสกๆจั่งซี้พี่น้อง จั่งซี้ แม่นเลยนี่ เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆเนาะ พี่น้องต่างแดนเนาะ ถ้าเพิ่นอยากเบิ่งว่า เออ มันเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับมือใหม่ที่บ่เคยชิมแม่นบ่พี่น้อง กินได้เด้อปลอดภัยพี่น้อง เนี่ย เอาเป็นจั่งซี้ เป็นเคียเป็นใบมาให้เบิ่งจั่งซี้ เบิ่งกันชัดๆเนาะ เป็นลักษณะนี้พี่น้อง ข้อยมาใส่เบ็ดซั้นเดะ ข้อยก็เลยมาเก็บผักไปกินพร้อม นี่พี่น้องจ๋า อันนี้สีเขียวก็มี สีม่วงก็มี คันสิเห็นว่า อั่น ข้อยคือเห็นบ้านข้อยเป็นสีม่วง บ้านเจ้าคือสีเขียว มันกินได้ทั้งสองแบบเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ แบ่งปันความรู้กันเคยกินเนาะ ข้อยก็ได้ความรู้มาจากพี่น้องคือกันล่ะ พี่น้องในคลิปนี่ มื้อนี้ก็แบ่งปันต่อต่อไปเนาะ แล้วบัดทีนี้เบิ่งในคลิปแล้วบัดนี้เสิร์ชหาพร้อมเด้อพี่น้องว่ายอดฮอปกินได้บ่จั่งซี้ คันว่ากินได้เราก็กิน พู้นน่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เป็นจั่งซี้ ถามว่าคือหาเก็บผักป่าติ ผักป่าเรากินแล้วมันแซ่บเนาะ คือบ่ซื้อกินว่าติ ซื้อก็มีแต่ผักเก่าเก่าเดะพี่น้อง ซื้อก็มีแต่ผักเก่าเก่า สะลงสลัด ผักฝรั่งเขาปลูกขายผักเก่าเก่า แต่อันนี้มันแซ่บกว่าเพราะว่ามันเป็นผักธรรมชาติ คือบ้านเราเห็นบ่ บ้านเราผักตำนอกตำนิล ดอกขอกดอกแคบ้านเราปลูกกิน ยอดอีหอกอีหุ่มจั่งซี้ ถ้าเราไปกินผักในห้างมันก็สิเป็นผักสะลงสลัดไปจั่งซั้นพี่น้อง เห็นบ่ แม่นเบิดเลยนี่ นี่พี่น้องแม่นเบิดเลย พู้นน่ะ อยู่ขอบสระ ได้หลายเติบแล้วเดะ ได้หลายเปิดเติบแล้ว มื้อนี้ก็สิไปเอาหม้องหั้นแล้วก็สิอวยไปใส่เบ็ดต่อ ซั้นตั่วพี่น้อง คิดว่ารอบนี้อาจสิเป็น อ่า รอบสุดท้ายสำหรับฮอปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันสิแก่แล้วบัดนี้ มันก็สิเป็นต้นเป็นใบมัน เราสิบ่ได้กินยอดมัน มันสิแก่แล้ว แล้วบัดนี้เทิงมันอยู่ไกล เทิงมันอยู่ไกลมันก็สิหน้าร้อนมา ก็สิบ่ ป่านนี้ก็สิบ่มีเห็ด ปลาก็สิบ่ได้ใส่เบ็ดเนาะ มันสิแก่แล้ว นี่ตำแยหมู่นี่กินได้เบิดนี่ เอาไปต้มซุปนี่พี่น้อง วิตามินเบิดเลย บาดนี้ก็ไปเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ มาอยู่กับป่าตำแยพร้อมนี่ ยอดฮอปกับป่าตำแยพร้อมอยู่รอกันพู้นน่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า